แกจะเดินแกจะยืนตรงปุ๊บแล้วทีนี้พอแกเดินไปแกโค้งงอเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ค่ะ
มานะครับ อาการของคุณพ่อก็หมอนรองกระดูกสะโพกปิ้นทั้งสองข้างเลยนะครับ
อ่า แล้วอันนี้คือหมอน อ่าให้แกเดินเดินได้แบบไม่ต้องโค้งไม่ต้องงอจะปล่อยคนไหมคะ
หมอนรองกระดูกปิ้นทั้งสองข้างเลยนะครับ
จะให้โล่งเลย อยู่กับมือหมออยู่กับหมอตรงนี้ ให้โล่ง แต่พ่อจะใช้ชีวิตได้ ขาพ่อจะกระดกได้ อ่ะอย่างนี้นะคะ
คุณพ่อที่มาจาก
ขาพ่อจะกระดกได้จะมีแรงขึ้นมาเพื่อยืนเอง
จังหวัดสระแก้วนะครับ
อ่า walker อาจจะเอาไปตรงนู้นแล้วให้พ่อเดินเอง
คนมีอีกท่านหนึ่งที่ครับ
ในเวลาจูงมืออย่างเงี้ยค่ะ
ที่นอนอยู่นะครับเป็นสะบักครับผม
จับมือพ่อจับ แต่ก็จะไม่กระต๊อกกระต๊อกอย่างนี้หรอก กระดูกทับเส้นที่เอวทำได้ง่ายๆค่ะไม่ยาก
แล้วก็มีกระดูกทับเส้นที่เอวนะครับ
แต่หมอนรองนี่แหละที่ยาก
แต่หมอนรองเนี่ยครับหนักนะครับ
แล้วเป็นเบาหวานด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตรวจเบาหวานแกอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็มีโรคประจำตัวนะครับคือเบาหวานนี่นะครับ
ยาเบาหวาน
คุณพ่อได้อยู่กับเรานะครับ
ยังไม่ได้ฉีดใช่ไหมคะ หมอให้ฉีดหรือยัง ยังเนาะเบาหวานล่าสุดเท่าไหร่คะ ร้อยยี่ อ๋อไม่ไม่เยอะไม่เยอะ ไม่เยอะทั้งนั้นอ่ะ อืม
ก็ได้พักอยู่กับเรานานเลยครับงานนี้ครับ
แค่นี้สดๆเลย โล่งๆหน่อย
หรือว่าอาจจะ
เจ็บไหมพ่อ หมอทำเจ็บไหมคะ
อาจจะมาหนึ่งอาทิตย์แล้วก็กลับไปพัก
หมอก็ทำเบาๆนะ
นะครับ
หมอจับเบาๆเนี่ย
หรือยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
คนที่เป็นเบาหวานเนื้อเขาจะบาง
อาจจะมาอยู่หนึ่งอาทิตย์หรือกลับไปสองอาทิตย์กลับมาหนึ่งอาทิตย์กลับไปสองอาทิตย์
ระบบเลือดแล้วก็ระบบของเส้น จะบางมากกว่าคนปกติเขาสองเท่าเพราะฉะนั้นมันจะเจ็บมากกว่าคนก็สองเท่าเวลาจับ
ว่าเป็นการข่มหมอนรองกระดูกนะครับ
อ่าเวลาจับเส้น
รักษาหมอนรองกระดูก
จะต้องค่อยๆค่อยๆทำจริงๆหลังจากที่หมอจับไปแล้วคุณพ่อเลือดค่าเลือดวิ่งดีนะคะโอเคเท้าอุ่นค่ะเท้าอุ่น
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ต้องค่อยๆทำนะครับ คุณพ่อก็ อายุมากแล้วนะครับ
เส้นเลือดจะขึ้นมาตรงเท้าแกหรือขาแกจะขึ้นมาเยอะมากประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะจะมีเส้นเลือดโผล่ขึ้นมา ตามมือตามแขนจะมีเส้นเลือดโผล่ขึ้นมาเหมือนไส้เดือนเลยเต็มแขนเลยเห็นไหมคะ อ่านั่นคือการหน้าของคุณพ่อ จะออกแนวสดใส ไม่คล้ำอ่าไม่คล้ำค่ะคุณพ่อจะกินไม่มาก พ่อจะอ้วนอ่ะ <laughs> พ่อจะอ้วนขึ้นกินไม่มากกว่าเดิม แกกินได้ได้แล้วเมื่อกี้เอาตักมาให้ก็กิน
นี่ก็ เป็นอาการของคุณพ่อนะครับที่มาจากจังหวัดสระแก้วนะครับ ก็หนัก เรียกว่าหนักหนักเอาการนะครับ
จะดูอีกทีว่าพ่อจะได้เข้าหาหมอกี่ครั้ง แล้วก็จะดูเงินที่เหลือเพราะว่าคุณจะเหมา พ่อสองหมื่นห้าเลยค่ะ
การนี้น่าจะเหมานะครับ
แต่ทีเนี้ยพ่อหมอจับกี่ครั้งแล้วพ่อจะเหลืออยู่ในคอร์สไหมซึ่งพ่อไม่ต้องจ่ายเพราะรอบต่อไปจะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะดูเงินให้ เพราะว่าบางคนหายเร็วกว่าปกติอยู่ดีๆก็หายเฉยเลย อ่าแล้วไปได้เดินแล้วทีเนี้ยคุณก็ต้องดูแลคนไข้ต่อ อ่าให้จบอยู่ดีๆเดินได้เฉยเลย
ก็กำลัง
ก็ไม่รู้เลย
ปรึกษานะครับปรึกษากับญาติของลูกๆนะครับ ปรึกษากับลูกๆจะเอายังไงกันนะครับ
คุณหมอให้มันมีปาฏิหาริย์อ่ะหมอจับแค่สองครั้งก็อุ้ยโล่งอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ก็กะ
แต่ส่วนมากจะไม่มี
จะอธิบายให้ฟังนะครับ
พูดตรงๆเลยไม่มี
อธิบายให้ฟังเกี่ยวกับการรักษานะครับ
เคยจับมาจับมาเจ็บไปหมดเลย
ใช่ไหมพ่อเป็นเบาหวานพ่อก็เลยเจ็บมากกว่าคนปกติพ่อบอกพ่อค่ะแต่เบาหวานจะไม่มากหรอกร้อยยี่ร้อยสามเนี้ย พรุ่งนี้ตรวจดูใหม่ ใครจะไปรู้เนาะ
อ้าว
ใครน่ะ เตียงใคร
ลา ลา
แล้วใครจะมานอนตรงนี้
ไม่มี
แล้วเราจะให้คุณตานี่แหละคุณตาว่า
อ๋อตานอนนี่
ว่าอยู่ใกล้ห้องน้ำอ่ะ
อ๋อใช่ใช่อยู่ใกล้ห้องน้ำดี ตอนกลางวันเดี๋ยวให้แก พ่อดูดบุหรี่ไหมนี่ พ่อเป็นไหมพ่อ เป็นไหม
ปิ๊กไหม
อ๋อเผื่อจะหายปวดเด็ก
ต้องพาราเลยกิน
ต้องพลาเลยไม่ใช่เป๊กใช่ไหม
ก็ได้ทราบกันไปครับสำหรับ อาการของคุณพ่อนะครับ
น้ำแข็งมาประคบให้พ่อหน่อย
ว่าเป็นยังไงนะครับก็ต้อง
เอาน้ำแข็งมาประคบให้พ่อหน่อย
รักษากันยาวเลยนะครับงานนี้ครับ รักษากันยาวเลยนะครับ รอประคบน้ำแข็งนะครับ รอประคบน้ำแข็งครับผม
มันเหลือ
อืม
เส้นเส้น
อืม ตึงเสมอ
หมอนรองวิ่ง ลง เป็นเปรย์น้องเปรย์
มาจากสระแก้วนะครับ กระดูกทับเส้นด้วยนะครับผม กระดูกทับเส้นด้วยแล้วก็หมอนรองกระดูกนะครับหมอนรองกระดูกปลิ้นลงมาครับ
นี่ที่นี่ข้างล่าง อืม
อีกคนหนึ่งก็เป็นสะบักนะครับที่นอนคว่ำหน้านะครับ สู้ๆครับสู้ๆ อันนี้เอาอยู่ครับผม ยังไงก็หายครับ แต่ว่าต้องใช้เวลานะครับ ต้องใช้เวลาหน่อยครับผม อ่าคุณพ่อก็ได้อยู่กับเราแน่นอนครับผม เรามาติดตามอาการกันไปเรื่อยๆนะครับ